AiCam กล้องวงจรปิด พร้อมฟีเจอร์ AI อัจฉริยะ เพิ่มความอุ่นใจให้บ้านคุณตลอด 24 ชั่วโมง เมื่อซื้อกล้อง AiCam เรียบร้อยแล้ว ลูกค้าสามารถสมัครแพ็กเกจ AiCam ผ่านเว็บ AiCam หรือกดดอกจัน 777 ดอกจัน 8001 สี่เหลี่ยม แล้วโทรออก จากนั้นทำตามขั้นตอนดังนี้ 1. ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน AiCam ผ่าน App Store หรือ Play Store 2. เข้าสู่ระบบผ่านหมายเลขโทรศัพท์ หรือหมายเลขอินเทอร์เน็ต 3. เชื่อมต่อกล้องผ่านแอปพลิเคชัน AiCam
เชื่อมต่อกับเราเตอร์เรียบร้อยแล้ว
4. เลือกกล้องที่ต้องการใช้ฟีเจอร์ AiCam 5. เลือกฟีเจอร์ AiCam ที่ต้องการ โดยระบบจะแสดงแพ็กเกจ AiCam ที่ลูกค้าได้ซื้อไว้ก่อนแล้ว เลือก 1 ฟีเจอร์ต่อ 1 กล้อง จากนั้นระบบจะทำการจับคู่ฟีเจอร์ AiCam ที่เลือกกับแพ็กเกจ AiCam ที่ได้ซื้อไว้ เมื่อระบบทำการจับคู่เรียบร้อย ก็สามารถเริ่มการใช้งานแพ็กเกจ AiCam ได้ทันที เพียงเท่านี้ก็สามารถใช้งาน AiCam กล้องวงจรปิดพร้อมฟีเจอร์ AI อัจฉริยะ เพิ่มความอุ่นใจให้บ้านและคนที่คุณรักได้ตลอด 24 ชั่วโมง